โอเคก่อนที่เราจะรอใบอันนี้เดี๋ยวเรารอให้พร้อมกันก่อนเราเอาเราคุยสรุปอันนี้ก่อนคร่าวๆเมื่อวานเมื่อวานอันนี้ขึ้นกระดานไปแล้วนะ
ไม่เหมือนอาจารย์อาจารย์นี้
ห้าตารางชีวิตเรามาดู อ่า อันนี้ของใครเนี่ยอันนี้ของใคร
จะรู้ไหมเนี่ย
คุณอนันต์ใช่ไหม อันนี้ของคุณอนันต์หรือเปล่า
ครับ
อ่าเมื่อวานนี่ไหมอ่าคุณอนันต์นี่เลขสามเมื่อวานเราไม่เห็นไหมใครมีเลขสามบ้านปลายนี่ไหมอันนี้สองหนึ่งสาม เลขสามบ้านปลายนี่ต้องพูดจนหูฉี่หูแฉกกันไอ้จนจนนั่นน่ะพูดจนอะไรนะพูดจนน้ำไหลไฟดับ
แรกก็ไม่พูดอ่ะมาอยู่กับอาจารย์แล้ว
คือมันเนี่ยถ้าบางครั้งเราไม่อยากพูดอยากพูดปุ๊บสุดท้ายเราก็ต้องพูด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 อ่าคือว่าต้องเป็นครูต้องเป็นอาจารย์อันนี้ไปเรียนศาสตร์ไหน ศาสตร์เนี่ยหมอดงหมอดูหมอเดาอะไรก็เดาได้หมดเลยตลอดจนถึงอะไรนะเกี่ยวกับการพูดการเจรจาเนี่ยเป็นอาจารย์สอนธรรมก็ได้นะอะไรเนี่ยนะ สามเนี่ยถ้าสองห้าเจ็ดเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นวัยตอนอะไรยังอยู่ยังไม่ถึงหกสิบใช่ไหม
ยังครับ
เออเนี่ยตั้งแต่วัยทองกลางก็เป็นไง โอ้โหเมืองไทยตรงไหนมีที่ไหนนะไปมาเกือบทุกที่เลยนะยิ่งออกไปยิ่งได้เงินนะ
อ่ะ
รู้สึกไหมยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินนะ
ขออนุญาตครับ
เขียน
เมื่อกี้ปีบวกปีลบอะไรของใครบ้าง
ไม่ต้องขีดไม่ต้องขีดไม่เป็นไรไม่ต้องเอาปริ้นออกมาเลยเดี๋ยวเขารู้เอง
ไม่ปีบวกหรือปีลบ
ปีปีลบจะมาเป็นปีลบหมดเลยนั่นก็ปีลบใช่ไหมนั่นก็ปีลบเกิดปีลบหมดเลยไม่ผมไม่มีปากกา
พศไหนพศไหนผิด
อันนี้ก็ปีลบอ่าเขียนผิดใช่ไหม
ช่วยกำกับให้มัน
หนึ่งเก้าหกเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามนี่ของใครครับ
อ่า
ปีบวกปีลบอ่ะพี่
ปีลบค่ะ
ปีลบนะ
อ่า
ขออนุญาตครับ
ลงด้วยนะครับเพราะโปรแกรมมันไม่เหมือนกัน
แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดสองศูนย์สองหนึ่งเจ็ดของใครครับ
เบอร์อะไรนะ
หนึ่งเก้าหกเก้าใช่ไหม
คริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองเดือนสองวันที่สิบเจ็ด
เจ็ดสิบสองนั่นน่ะ
นงนุชหรือเปล่านงนุชตามเลย
สร้อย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 
ใช่ไหมของพี่เหรอ
อันนั้นปีบวก
ไอ้อย่าเพิ่งยกมือใช่หรือเปล่า
ใช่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 หนึ่งเก้าเจ็ดสองใช่
ก็หนึ่งเก้าเจ็ดสองของหนูอ่ะ
เป็นสิบแปดเป็นสิบ
ปีลบปีลบหรือปีบวกครับ
ปีลบปีลบ
ปีบวกศูนย์สามหนึ่งเจ็ดอ่ะไม่มีบวกอยู่ที่มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปถึงไหนเนี่ยงานเนี่ย
นี่ปีลบดิ
เช้านี้อยู่แถวนี้นะ หาที่ลงไม่ได้
แล้วอันนี้มันเป็นลบอ่ะ
ปีลบมันผิดปีลบมันผิด ถามปีผิด จะมาบอกให้ปิ้นไปเลย
หนึ่งเก้าเจ็ดหก
ปีบวกกับ
หนึ่งเก้าเจ็ดหก
เหรอ
หนึ่งสอง
นี่คุณเอกอ่า
ปีบวกปีลบอยู่ตาราง
ที่ไหน อ๋อ
ปีลบคือปีจีนนะครับ
ไม่เลยก็ไม่ได้ฟังรู้เรื่องเลยตรงวันตอนเย็นก็เงียบ
จำไว้ปีลบคือปีจีน
นี่ของคุณอันนี้อีกคนหนึ่ง
ที่ใครก็ถามว่าอ๋อไปต่ำอยู่ต่ำเรียบร้อยแล้วครับ
นี่หมอเบียร์ได้ยัง โอเคอ่ะ
จำไม่อ่านคืออาจารย์ครับ
เขียนสมาผิดปิดลบใช่หมอบางที คนอะไรนะคนจิ้มก็น่าจะหลับในจิ้มผิดไปหน่อย อ่ะมาดูนี่สรุปเนี่ยจะมาจะสรุปให้ทุกคนเลยว่าห้าช่วงบั้นปลายชีวิตเราจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมีแบบว่ามีเกร็ดความรู้ว่า อยากรู้ไหมว่าบั้นปลายชีวิตเราจะไปยังไง ไปเลยหรือว่าสายลงลงยางเลยอย่า อะไรนะต้อง
ไปแบบสาหัสเลย
ผ่านู้นผ่านี้อยากรู้ไหม
ผ่าตัดเยอะเลย
อันนี้จะบอกคร่าวๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสรุปอันนี้ก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเมื่อคืนนี้ยังไม่จบนะที่จริงฮะสามทุ่มครึ่งนะโอ้ยเบรกไม่ทันเลยนะ โอเคอันนี้ถ้าวัยกลางคนก็คือว่าเดินทางใครที่มีสอง สองหกแปด สองห้าเจ็ดเนี่ยก็พยายามเดินทางยิ่งออกไปโน่นไปนี่ไปเนี่ยยิ่งยิ่งมีเงินเยอะ ไปให้ความรู้ไปเป็นวิทยาคมเป็นวิทยาอะไรวิทยาทานส่วนมากคุณอนันต์นี่ทำงานอะไรตอนนี้ เป็นอะไร ไม่ได้ทำงานอะไรตกงานอยู่
เป็น ทำครับ
ฮะ
ไม่ได้ทำอะไร
ปกติทำอะไร
ทำ ทำนวดเหมือนกันครับ
ทำนวดเนี่ยอ๋อเป็น
มันเจาะเหมาะช่วง
หมอฟรีแลนซ์
ดีเลย
ครับ
ใช่ไหมขับรถไปมีเตียงมีพัดลมมีอะไรก็ไปเรื่อยเลย
เออใช่ พี่กับน้องนี่ต้องเริ่มแล้วจังหวะดี
อ่าอ่าทำ
อ่า
ทั้งคู่เลยอะนะ
ที่บ้านไม่เคยออกข้างนอกครับ
ฮะ
ทำที่บ้านอย่างเดียว
ทำที่บ้านเลยอ่ะไม่ได้ออกไปไหนอ่ะเออถ้าทำที่
ครับ ครับ
เอา
บ้านไม่ค่อยได้ตังค์เนี่ยแต่ถ้าได้ออกไปนี่มีตังค์นะเนี่ย
ฮะ
สองหกแปดใช่ไหมคะอาจารย์
อ๋อทำไอ้นี่ครับ
นะ
สองหกแปด
อ่าธุรกิจสีเทา
สองหกแปดกับสองห้าเจ็ด
ธุรกิจสีเทา
ครับ
อ๋อไม่ได้สีเหลืองนะ
เจ้ามือเจ้ามือหวย
ขายหวยครับ
ขายหวย
บ้านอยู่ไหนครับ บ้านอยู่ไหน
หวยออนไลน์
ไม่เคยเห็นเห็นพัด
ธุรกิจสีเทาขาย
เดี๋ยว
เยอะเลย
หวย
ธุรกิจสีเทานี่อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวมีไลฟ์สดเดี๋ยว
เห็นคนเดียวเห็นคนเดียว
อ๋อ
ใครไปยุ่งนะ โอเครู้กันรู้กันอ่า
อ๋อ
อยู่ไหนบ้านอยู่ไหนครับ
สองหกแปดนี่หาเงินสบายสบาย
เดี๋ยวผมบอกเพื่อนไป
อ่าหาเงินเลยนะ ด้วยสมองนะเนี่ยแล้วก็บางครั้งเนี่ยเกี่ยวกับการลงทุนนะแล้วก็เกี่ยวกับความรู้เนี่ยนะเกี่ยวกับการพูดอะไรเนี่ยได้นะโอเคอ่าก็ถ้าเรายังไม่อยากจะฝึกเป็นครูเป็นอะไรก็จะยังพูดก่อนที่จะหกสิบนะเหลือสามปีอันนี้ของใครนะ อันนี้
ของหนู
อันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมเมื่อวาน
ยัง
อ่านี่ไงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอันนี้ก็สองห้าเจ็ดสองหกแปดเอ๊ะทำไมมันเหมือนกันเลย
ไม่ ไม่เลยอ่ะไม่ขึ้นตาราง
ตอนนี้เป็นเท่าแก่หรือยังเนี่ย
ยังค่ะ
ยังอ่ะโอ้แสดงว่าเป็นเท่าแก่ก็มีแต่หาเงินให้คนอื่นรวยนะตัวเองไม่รวยสักทีใช่ไหม
เป็นแต่แม่บ้าน
จริงๆสองห้าเจ็ดนี่พยายามเรียนเรียนเรียนเอาจริงๆสักอย่างหนึ่ง
มองไม่เห็นนะพี่มองก็มองไม่เห็น
อ่าเนี่ยเอาเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเอาเป็นครูให้เป็นครูได้เอ๊ะตอนนี้ทำอะไรทำงานอะไร
เอาแบบวิธีการพูดแล้วกัน
ทำงานอะไรตกงานอีกเหมือนกัน
ค่ะตกงาน
โอ้ยตายเลยรอบนี้จะมากระเป๋าแห้งเนี่ยมีแต่คนตกงานมาเรียน
ตกงาน
ยากจากช่วงนี้มันยุคโควิดแล้ว
โอ้ได้มา
ตกงานสองงานนะต่อไปเราจัดคอร์สเนี่ยคนตกงานมาเรียนคนไม่ตกงานไม่ให้มาเรียนน่าจะดีนะแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเลี้ยงกินให้อันนี้เลยอ่ะอันนี้ต้องพยายามเนี่ยอ่า
งานเยอะ
อะไรนะต้อง active นะอย่าขี้เกียจต้องหาความรู้อ่าหาปัญญาแปดนี่คือว่าปัญญาหาความรู้ก็เหมือนกันต้องเดินทางบางทีช่วงเนี้ยมันพูดยากนะปกติเรางานเราเราต้องเดินทางไปโน่นไปนี่โควิดสิบเก้าปุ๊บไปที่ไหนจะไปบ้านไปโน่นไปนี่ใครเขาก็กลัวหมดนะมันเลยก็อะไรนะเงินอะไรก็ช็อตหมดเลยอาตมาก็เกือบจะช็อตเหมือนกันนะ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยเนี่ยฮะครูได้นะเป็นครูอาจารย์ได้
เกือบจะ
สองเจ็ดเก้านี่ใครเนี่ยอันนี้ยังไม่มาไม่ต้องพูดเลย อันนี้ใครเนี่ยเจ็ดเจ็ดนี่คุณไก่พูดไปแล้วเมื่อวานพูดไปแล้วไหมตอนเย็นนะ
รอยลบหมดแล้วมันว่าจะไปถ่ายรูปเก็บไว้ลืม
ที่ที่ห้าช่วงของชีวิตอ่ะ อันนี้คุณอะไรนะ คุณเอกก็พูดไปแล้ว อันนี้ของใคร
พูดแล้วไหม
สองอันนี้อันนี้พูดไปยัง
พูดแล้วเมื่อวานนะ ไอไอ อันล่างยังไม่ได้บวกค่ะอันล่างไม่ได้บวก
เออเออ อันล่างไม่ได้บอกอันนี้ก็อันนี้ก็พูดไปแล้วเนี่ยเมื่อวานสอง สองสามห้า อืมอันนี้เนี่ยอ่า <coughs> ก็ต้องเอาฮะ
แล้วก็ สองหกแปด ข้างล่างสองหกแปดค่ะ สองสามห้าแล้วก็สองหกแปด
อันนี้สองหกแปดใช่ไหม
ค่ะ
ผิดใช่ไหม
ค่ะ
โอ้นี่ก็เป็นเท่าแก่เลยก็ว่าเท่าแก่เนี้ยไม่ทำงานไม่อะไรละนับตังค์อย่างเดียวอะไรนะ
เป็น
นี่เอ้ยนี่สองห้าเจ็ดสองหกแปดนะ
ตอนนี้อ่ะ ยัง
เนี่ยกับของคุณ เมื่อกี้ใครนะบนสองหกแปดกับอ่าล่างสองห้าเจ็ดอันนี้บนสองห้าเจ็ดข้างล่างสองหกแปดเราดูว่าคนไหนสบายกว่ากัน
คนข้าง ข้างล่างครับ
ห้าหกแปด
เออข้างล่างสบายกว่านะ
สอง
เจอจากกัน
ข้างล่างนี่นับเงินอย่างเดียวนับสตังค์อย่างเดียวข้างบนนี่ต้องไปวางแผนต้องเคคิดต้องอันนี้ เนี่ยถ้าข้างล่างในสองหกแปดนี่จะดีกว่าหาเงินง่าย
ว่า
นะ
อัน
คนข้างบน
อาจารย์คะต้องเดินทางแล้วถึงจะได้เงินค่ะ
สองหกแปดข้างล่างข้างล่างคือจีนสองห้าเจ็ด
อ่าใช่บางทีต้องเดินทาง เดินทางด้วยจะดีถ้าเดินทางนี่ไปนู่นไปนี่ไปไป enjoy ไปร้องเพลงตรงนั้นไปขึ้นไปตรงนี้ไป
คนข้างบน สองห้าเจ็ดข้างล่างสอง หกแปด
ไปนั่นไปนี่ปุ๊บ
สลับกัน
สตังค์มาเข้ามาแบงก์ยังไงไม่รู้ลอยมาเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม
คนที่จะมีสองห้าเจ็ดสองหกแปดเนี่ยวางแผนให้ดีๆคือว่ายิ่งมีความรู้ยิ่งมีปัญญายิ่งหาเงินง่ายนะ อ่าอันนี้ของคุณอันนี้ก็พูดไปแล้วนะเมื่อวานสองสองสี่ก็อยากจะทำอะไรเนี่ยเขาทำตั้งแต่ยี่สิบหกแล้วถ้าสามสิบสามไปสี่สิบสี่สิบเจ็ดห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบสี่อะไรมันก็จะทำอะไรธุรกิจที่ว่าเราต้องการใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายได้
ข้างบน
เหมือนกันอาตมา
สองแปดอยู่ข้างบน
สิบแปดปีที่แล้วอาตมาสร้างตำหนักตัวนี้หลังสิบแปดปีอาตมาจะมาสร้างตำหนักตัวนี้
สอง
มันก็ขยายใหญ่ขึ้นไปจากเมื่อก่อนร้อยหกสิบร้อย ร้อยสามสิบหกตารางวาอันนี้มันสามอะไรนะ
หกไร่
อันนี้มันสี่สี่ หกสี่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
สี่ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบสี่สองพันกว่าตารางวาเห็นไหม
สองพันสี่
สองพันสี่ตารางวาเนี่ยคือว่าเราต้องทำอะไรเราต้องวางแผนใหญ่ๆที่จริงเนี่ยอาตมาคิดเหมือนกันนะต่อไปในอนาคตเนี่ยถ้ามีตังค์เนี่ยเกิดถ้ามีใครเยอะขึ้นเยอะขึ้นเป็นโรงเรียนเป็นอะไรป้นน่ะยึดไปโรงเรียนเอาตำหนักนั่นเลยยาวไปเลยทางนี้ก็ซื้อได้ประมาณเป็นหลายไร่อยู่นะ โอเคหนึ่งหกแปดนี่ของใคร อ่านี่ของคุณอะไรเนี่ย
เกษณีจุ้งค่ะ
กฤษณีอันนี้ไปบวชชีไหมยังเนี่ยสองเจ็ดเก้าไม่ใช่นะ
ยัง
ยังไหม
จะจะจะบวชละค่ะ
ฮะ
จะจะกำลังจะบวชอยู่
ใคร
กำลังจะไปครับอาจารย์
กล้วยบวชชีสั่งกล้วยบวชชีมา
ไปบวชชี ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
แต่แต่คนไม่บวชนะ
เจ็ดเก้าเนี่ยนะสองเจ็ดเก้าเนี่ยบางทีนี่บางครั้งนี่
วันนี้กลับจาก
คือว่าเข้าทางวัด
ที่ กลับมาจากถ้ำแล้ว
เป็นจิตอาสามีงานมีอะไรเป็นอสมเป็นอะไรนะจิตอาสาแพทย์อาสาหรืออะไรอาสาหน่วยอาสาไปที่ไหนเนี่ยพยายามออกไปช่วยคนแล้วก็พัฒนาตัวเองค้นคว้าวางแผนไหมเล่นหกเนี่ยพยายามทำอะไรต้องมีแผนกันอย่างกับใครที่จะอยากจะทราบเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์อะไรนะ แรงดึงดูดวางแผนการวางแผนวางแผนไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำให้อะไรนะหมอหมอเก่งเนี่ยหมอเก่งก็เป็นคนธรรมดาตาลูกตาตาดำๆอะไรสุดท้ายเนี่ยจะมีบ้านมีรถมีนู่นมีนี่มันไปทำได้นะที่จริงคนเราอาตมาก็เหมือนกันอาตมาเชื่อว่าเราทำได้ทุกคนเลยเนี่ย สองสี่หกตอนนี้เป็นหมอได้ยังไง
เป็นหมอนวด
เป็นหมอนวดก็ใช่เลยหมอก็คือหมอนวดหมอนวดหมอดูหมออะไรก็ได้หมดก็พยายามต้องพัฒนายกระดับตัวเองนะจากเป็นหมอนวดละเป็นหมอจากกระดูกละเป็นหมอดูละเป็นหมอถอดรหัสชีวิตละเป็นหมอที่จริงเนี่ยเรารู้ไหมเนี่ยหมอถอดรหัสชีวิตชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่ ใครเดาใครใครพูดถูกบ้าง
ชั่วโมงละพันสองครับ
นะอันนี้บอกว่าชั่วโมงพันสองใช่ไหมที่กรุงเทพหรือเปล่า นะเราเดาเราเดาใช่ไหมว่า
เดาครับอาจารย์ครับ
เราชั่วโมงพันสองอ่ะ อ่าถ้าถ้าหมอดูธรรมดานี่เท่าไหร่ถ้าจะไปดูลายมือลายมือที่สินแสอะไรเนี่ยเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เก้าสิบเก้าร้อยเก้าเก้า
เก้าเก้าใช่ไหมร้อยเก้าเก้าใช่ไหมเออ
สามเก้าเก้า ฮะ
สองนาทีห้านาที
เออ ของไต้หวันเนี่ยถ้าเป็นหมอดูอะไรธรรมดาเนี่ยประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณนะหกร้อยเนี่ยเนี่ยสองร้อยถึงหกร้อยเนี่ย ก็ไม่แพงเนี่ยตามถนนคนเดินตามใต้สะพานลอยใต้อุโมงค์ดินอะไรเนี่ยเขาจะจุดเทียนอันหนึ่งแล้วก็นั่งดูแต่หมอถอดรหัสชีวิตเนี่ยเรารู้ไหมชั่วโมงเนี่ยล่าสุดเนี่ยอาจารย์อาตมาเนี่ยประมาณสักเอ่อ เอ่อหมื่นสอง ชั่วโมงหนึ่งหมื่นสอง แล้วก็ต้องนัดนะอยู่ๆจะเดินเข้าไปไม่ได้นะคนรอคิวกันด้วยชั่วโมงละหมื่นสองนั่งคุยถอดรหัสบางทีที่บางคนมาขออาตมาถอดชิดๆประมาณอะไรนะ ชั่วโมงหนึ่งเขาหมื่นสองลูกศิษย์ยิ่งแพงเนี่ยลูกศิษย์สามหมื่นเนี่ย
โอ้โห
โอ้อาตมาว่ามันดูได้ไง ลูกศิษย์ของอาจารย์ดูสามหมื่นอาจารย์ดูแค่หมื่นสองแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ราคาขึ้นหรือยังไม่รู้ ตอนตอนแรกๆตอนอาตมาไปเรียนเนี่ยท่านดูชั่วโมงหนึ่งประมาณ หกพันว่าสามพัน หรือว่าเนี่ยตั้งแต่สามพันสี่พันขึ้นเนี่ยเพราะว่าท่านมีเขียนหนังสือมีอะไรเริ่มมีชื่อมีเสียงแล้วดังชั่วโมงหนึ่งเป็นหลักพันนะสามสี่พันอาการเป็นที่หมอเขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่ใช่หมอดูนะบางทีเราต้องปรับตัวเองถ้าหมอดูเนี่ยราคาก็ประมาณหนึ่งเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าเนี่ยพันเก้าเลยแต่พอเป็นหมอรหัสจัดชีวิตเนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศมันเหมือนกับหมอเลยนะ หมอแพทย์นะแพทย์อะไรจิตวิทยา ใครมีโรคภัยไข้เจ็บใครมีอะไรปุ๊บเรามาคุยมาปุ๊บโอ้โหเขาหายโรคเลยบางครั้งมะเร็งก็สามารถหายได้นะมันนั่งถอดรหัสบางทีคนที่มาเก็บกดเก็บกดแล้วอ๋อตอนหลังเราสาเหตุมาอยู่ตรงนี้เองออกกลับไปเนี่ยไม่เก็บไม่กดมีแล้วก็ระบายมาเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ๋อมะเร็งเลยฝ่อไปเลยเออ ที่จริงอยากให้มะเร็งใหญ่ๆเนี่ยก็พยายามมีแล้วก็เก็บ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 ไว้เดี๋ยวเป็นก้อนเนี่ยเป็นเนื้องอกอะไรเนี่ย
เงินเงินไต้หวันกับเงินไทย
อ่า เท่ากันไล่เรียกกันเลยเงินไล่เลย
เท่ากันเลยเหรอ
นี่แหละมันมันแพงมันแพงที่จริงถ้าเป็นอะไรนะที่เมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นอะไรนะอะไรนะอะไรนะอาจารย์จุฑามาศณ พัทลุงนี่อาตมาเห็นเนี่ยถอดรหัสเลขวิญญาณอันนั้นก็แพงเหมือนกันนะชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ที่จริงดู อี ที และ อี ที ดูครั้งหนึ่ง ละครั้งละหนึ่งพัน วันนี้ทำไมคุยตัวเลขกัน
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนหมด
อี ที นี่อะไรนะคุยครั้งละหนึ่งพัน ดอลลาร์นะ
ไม่แพง
<laughs> ไม่แพงเลยนะ ตอนแรกไม่แพงแล้วเราต้องรอสามเดือนบางทีห้าสี่ห้าเดือน ดูแค่สิบห้านาทีเห็นไหม เนี่ยถ้าเรายกระดับตัวเองเนี่ยโอ๊ยไม่ใช่เป็นหมอดูนะเราสามารถเปลี่ยนชีวิตคนอื่นเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นแล้วแต่เราจะไปเก็บเท่าไหร่นี่ก็ไม่ต้องห่วงแล้วก็ไปทำบุญสุนทานต่อไป โอเค อ่าสองสองสี่หกเนี่ยแม่เราจะเป็นหมอดูหมออะไรธรรมดาธรรมดาต่อไปมันก็ได้เราไม่บังคับเนี่ยไหมมันเลขหกเนี่ยคือว่าโดยเฉพาะเลขหกนี่ต้องไปเป็นผู้ที่ว่าอ่าดูแลคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นอย่ากลับกันเรายังเป็นผู้ถูกรักษาเป็นผู้ถูกดูแลอยู่อันนี้ก็จะไม่แน่อ่าอย่างกับหมอดูว่าเออบั้นปลายชีวิตนี่คนคุณนี่นั่งกินนอนกินหยอดเออไม่ใช่หยอดน้ำสบายมากไม่ต้องลุกเดินเรื่อยเขามาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้อ๋ออันนั้นไม่เอานะที่อาตมาว่าเลขหกนะอ่าเลขห้าเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดหกนี่ใครนะ ใคร
แฟนผมครับ
อ่าอันนี้อันนี้เนี่ยอันเนี้ยสองสองสี่เนี่ยเลขสี่เลขอ่าสี่เรามีธุรกิจมีร้านนวดมีอะไรปุ๊บอ่าต่อไปเรามีกี่ร้านสี่ร้านสี่สาขาห้าสาขาอ่ามีสี่ภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคโน้นโอ้เราก็เดินทางเลยบั้นปลายชีวิตอ่ะเรามีเราเราเราก็ไปโน่นอ่ะไปใต้ไปเดินทาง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 ไปเก็บสตังค์นะ
นี่ของอาจารย์ไม่ต้องเป็นตารางเป็นช่วงชีวิตแล้วนะแต่มองลิต้าจะรู้ว่าช่วงชีวิตช่วงไหน
ยิ่งออกเดินทางยิ่งไปก็ยิ่งได้ตังค์ อันนี้เขามีความฝันว่าเขาอยากทำแฟรนไชส์หรือว่าร้านที่หลายๆร้านนะที่แรกเนี่ยทำสองร้านโอ้โหดีมากแต่ว่าเจอโควิดไปอะไรปิดไปร้านเดี๋ยวก็จะเปิดอีกร้านหนึ่งสองร้านสามร้านหลายสาขาหน่อยเพราะว่าลูกค้ารับไม่ทันอะไรเนี่ย อันนี้สองหนึ่งสามแปดสามนี่ใคร
หนึ่งเก้าแปดสามของเกตค่ะ
นะ อ๋ออ๋อมันมีเก้าสามกับแปดสามสองคนนะแต่มาก็เอ๊ะทำไมมันหนุ่มเหมือนกันเนี่ยอันนี้ <laughs> ครูเบนเลยเนี่ยนะเอาแปดสามเพราะว่าอาตมาก็เจ็ดสามนะห่างกันไปคนละสามสามนะ วันนี้ไม่รู้จะออกหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อทำไม
อ่าแปดสามอ่าเนี่ยครูเก๋ครูเกตอ่า ครูเก๋ครูเกตหรือว่าอะไรเนี่ยนะ
เกตค่ะ
ต่อไปต้องอะไรนะเป็นอะไรนะ
นักพูด
นักพูดนักบรรยายนักแรงบันดาลใจเหมือนกับคุณอนันต์เนี่ยอันนี้ไปด้วยกันได้บางทีเวลาไปไหนไปคุยไปเทศไปบรรยายไปอะไรพยายามไปพยายามพูดเยอะๆฝึกพูดเยอะๆที่จริงมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยอาตมาบอกว่ารหัสชีวิตเรียนจบไปแล้วเราถึงรู้ว่าอ๋อมันไม่มีอะไรเลยมันมามามีแต่การพูดการเจรจาเหมือนกันอาตมาใครที่เคยไปเรียนแลนด์มาร์กเนี่ยเข้าคอร์สแลนด์มาร์ก
ยี่สิบเอ็ดไง
คอร์สระดับต้นระดับ advance ระดับสูงไปสูง
ยี่สิบเอ็ดก็คือเลขสาม คือตอนนั้นเขาพระอาจารย์ดูถึงปีว่าเป็นปีนี้
มันไม่มีอะไรเลยไปนั่งฟังนะประมาณตั้งแต่เก้าโมงยันถึงประมาณ
ถามว่าที่ว่าคุณอ่ะ
เที่ยงคืนสามทุ่มเนี่ยโอ้โหนั่งจนนี่หลังมันไม่รู้จะปวดยังไงแล้วนะแอนไปแอนมา
ได้เรียนตั้งแต่นักพูดอะไรอย่างเงี้ย อืม
พอเขามาสรุปแล้วชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรสุญญตาว่างเปล่าโอ้โหอาตมาหมดไปสองหมื่นว่างเปล่าได้ไง <laughs> โอ้อาตมาเลยฉลาดเลยตั้งแต่นั้นมานะ
อาจารย์
อาตมาต้องขอบคุณจริงๆนะอาตมาไปเข้าคอร์สนะโอ้มันไม่มีอะไรและอาจารย์เนี่ยอาจารย์ที่เป็นโค้ชนะถ้ามายืนเนี่ยท่านพูดน้อยกว่าอาตมาอีกนะ
ที่ ที่เรื่อง
ทำไมถึงพูดน้อยท่านจะยิงคำถามไปให้เข้าคนแต่ละคนเข้าคิว
รู้ว่าเขียนที่
มาคนนี้เข้าคิวมาให้คนนี้พูดไปแล้วบางคนเนี่ยบางคนจับไมค์ปุ๊บไม่รู้มันเป็นเก็บกดอะไรมาจากไหนนะจากสามีมั่งลูกมั่งมันพูดอยู่นั่นแหละเราก็นั่งฟังมันบ่นก็ให้สามีมันฟังแต่เราไม่ใช่สามีมันเราก็เป็นนักเรียน
อาจารย์ดูอาจารย์ไม่เขียนติ๊กเลย ยี่สิบอะไรสองสอง
เราต้องฟัง
ก็ฟังไป
สามสองห้า
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งขึ้นมาอ่ะเรื่องการงานก็บ่นเจ้านายเฮ้ยมันมาระบายระบายอารมณ์ออกมาดีมากเลยแต่พออะไรนะระบาย
สองหนึ่งสี่อ๋อสามหนึ่ง
ระบายอารมณ์
อารมณ์ออกมาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บอะไร บางครั้งเนี่ยอะไรนะมีพระมีคอร์สมามีพระด้วยมีพระองค์หนึ่งท่านก็เป็นออกจะเป็นรู้สึกพระลาวหรือว่าอะไรเนี่ยท่านมาเรียนแล้วท่านก็ยกมือ โค้ชก็นึกว่าท่านมีปัญหาถามอะไรมีปัญหาอะไรไหมอยากถามไหมไม่มีปัญหา อะไรนะบอกเปลี่ยนหัวข้อเรื่องนั้นอาจจะมาพูดนี่โอ้โหอาตมาก็โอ้โหอะไรจะพูดอะไรพระนี่ท่านกล้านะดูเนี่ยตกใจเลยไปฟังคนอะไรนะพูดจะอ๋อตอนหลังเลยรู้ว่าอ๋อไอ้คอร์สแลนด์มาร์คก็มันเป็นคอร์สการพูดกันนะให้คนขึ้นมาบนเวทีแล้วพูดเนี่ยรอบนี้อาตมาเวลามันใกล้ชิดกันไปอาตมามีเวลาน้อยอาตมาเลยเหมาไมค์หมดเลยปกติเนี่ยอาตมาเรียนจบเวอร์ชันหนึ่งสมมติว่าเนี่ยห้าช่วงของชีวิตอาตมาก็จะให้พวกเราขึ้นมาคุยสักสองสามสักคนสองคนมาเรียนสามเหลี่ยมให้คุยให้ฟังให้ให้พวกเราว่าเอ๊ะมาเราเรียนไปแล้วดูดูพวกเรามีความเข้าใจยังไงอะไรเนี่ยนะเหมือนกันที่จริงไอ้ไอ้ไอ้พวกแลนด์มาร์กไอ้พวก เอ็น แอล พี พวกอะไรมันเกี่ยวกับการคุยคุยไม่ได้ไปเราไปจะไปคุยกับคนอื่นนะเราคุยกับตัวเองนี่แหละไอ้ตัวเลขพวกนี้เหมือนกันเราเรารู้ปุ๊บเนี่ยเราคุยคุยกับเด็กพอเราเข้าใจตัวเองคุยกับตัวเองเรารู้เรื่องปุ๊บโอ้เรามันมันจะแตกฉานมันจะไปอะไรของมันเองเลยเราไม่ต้องมีครูมีอาจารย์ละในในตัวเราลึกๆเนี่ยครูของเราจะบอกเราเองเลยนะ โอเคใครเลขห้า อ่าอันนี้ของใครอ่ะหกเก้าของใคร
พูดอย่างเดียวเลย สรุปคือพูด
อ่าอันนี้สับสนมาตั้งแต่วันวันแรกนะโปตุ้ยก็บวกผิด คนที่บวกบวกผิดพวกนี้บางครั้งเนี่ยครูมันเยอะเกินไปนะครูบอกว่าไปไปรับครูไปเอาครูมาเสร็จแล้วครูบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นลูกศิษย์กูคนเดียวนะมึงห้ามไปเรียนที่โน่นที่นี่บ๊อบเนี่ยบางทีเนี่ยเขาว่าไปครอบครูครอบครูเนี่ยบางคนไปครอบเสร็จแล้วโดนครูครอบไปเลยมันเรียนอะไรเนี่ยไม่ได้บอกครูก่อนนะพอไม่ได้บอกครูก่อนปุ๊บครูก็ยังคุมไว้อยู่เหมือนกับเหมือนกับอะไรนะ พระสังกัจจังกับไอ้ไซอิ๋วอะไรที่โดนอะไรนะ โดนรัดหัวเนี่ยเวลามันมันออกห่างไปมันเกเรมันปุ๊บอ่าพระสังกัจจังก็ โอ้โห มาก็รีบวิ่งมาแล้วอ่านี่บางทีไม่แน่นะคนคนที่มีครูเยอะๆเนี่ยไปหลายเรียนที่วิชาเนี่ยต้องบอกให้ครูก่อนนะอ่าไม่เราไม่ต้องไปบอกท่านก็ได้นะเราก็อธิษฐานจิตเออเรามาเรียนเนี่ยเรามาเรียนรหัสชีวิตมาเรียนนวดมาเรียนเนี่ยอ่าขอบุญกุศลที่เราได้เรียนได้เกิดสติปัญญาได้อะไรปุ๊บเนี่ยแผ่เมตตาให้ท่านให้ได้รับบุญที่เรามาเรียนนี้ด้วยอะไรบางครั้งนี่เราเราไม่ได้ไปไม่รักท่านเราไม่ได้ไป ไม่เอาวิชาท่านอะไรเราก็บอกไว้เราก็ขอโหสิอะไรนะขอท่านมามันจะได้ดีนะ อันนี้เจ็ดเห็นไหมอืม
ค่ะ
หกสองห้าเจ็ดอันนี้ก็ต้องเรียนจนแก่จนเฒ่านั่นแหละเพราะว่าครูมันเยอะ ต้องเรียนจนเจ็ดนี่เรียนจนแก่จนเฒ่าเลยอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอ่าเราสองห้าเจ็ดวัยบั้นปลายชีวิตเนี่ยมีความหมายอันหนึ่งมีความฝันอยากจะไปท่องเที่ยวทั่วโลกเลยทั่วประเทศไทยทั่วโลกเลยตอนนี้ไปได้กี่โลกแล้ว
ทั่วค่ะ
นะไม่ได้ไปไหนเลย
ไปค่ะไปทั่วหมดแล้วค่ะ
ไปทั่วหมดแล้วโอ้
ค่ะ มาตรงที่นี่มาเที่ยว ชียงใหม่เนี่ยประมาณสองรอบละ
สองรอบแล้วนะเออ
ได้
ไปได้อีกนะยิ่งไปยิ่งสนุกนะเพราะว่ามาอยู่กับที่ไม่ดีนะ
ห้ารอบ
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นครูอันนี้ตอนนี้ไม่ต้องเป็นครูอ่าเป็นกุมารทองไปก่อน <laughs> อันนี้สองเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์นะ ตอนนี้เขาก็มีครูอยู่ข้างในนั่นเนี่ยแต่ครูอะไรไม่รู้
อาจารย์
ของเราเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ได้อ่าเป็นผู้นำได้
ก็ต้องจะเป็นครูใช่
อ่าใช่เป็นครู
แล้ว เราหนูจะให้อาจารย์เป็นเป็นหัวหน้าก่อน
พูด นะอาตมาเป็นหัวหน้า
ถ้าถ้าหนูจะอัญเชิญอาจารย์ไปใช่ไหมหนูมีลูกศิษย์อยู่แล้ว